ผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีเวียร์หลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่า และต่อมาทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบโดยฤกษ์แต่งงานของเวียร์และวิกกี้คือวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 โดยงานจะจัดที่กรุงเทพและเป็นการเตรียมงานมาสักระยะแล้ว งานที่จะจัดเป็นงานเพียงภายในครอบครัว ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่ และรักครั้งนี้ดีที่สุด อีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งคุณพ่อและสามีแล้ว พร้อมยอมรับว่าแฟนสาววิกกี้นั้นน่ารัก และ perfect ทุกอย่าง และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้สวมแหวนให้กับวิกกี้ พร้อมเปิดโพสต์แรก ถึงว่าที่เจ้าสาวระบุข้อความว่า เคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ 5 4 3 2 1 Action ล่าสุดทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีของหนุ่มเวียร์หลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ โดยทางด้านพลอยได้เข้าไปกดไลค์ที่รูปภาพดังกล่าวด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า หลังจากที่ทั้งคู่เลิกกัน ก็ต้องดูว่าทางเบลล่าและเวียร์จะแยกผู้จัดการส่วนตัวกันแล้วหรือไม่แต่อย่างใด